สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆในช่องสะสมพระเครื่องครับ วันนี้เรามาดูเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นเทพพิทักษ์พยัคฆ์เก้าสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ผมมีเก็บอยู่ทั้งหมดกี่เหรียญเนี่ยสาม หก เก้า สิบ สิบเอ็ดเหรียญ นี่เรามาดูก่อนเลย เนื้อแรกก็จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินเลยทุกคน นี่เหรียญมันจะเป็นประมาณนี้ อ่าทุกคน นี่นี่เนื้อปีกเครื่องบินลงยาเสือฟ้านะทุกคนรายการที่เท่าไหร่เอ่ย รายการที่สิบเก้านะครับนี่สวยๆเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เลขหกห้าห้าไหม นี่ปีหกสามนะทุกคน ปีกเครื่องบิน อ่าเหรียญแรกนะครับ ท่านใดมีเก็บบ้างครับรุ่นนี้ท่านใดมีเก็บบ้างอ่าปีหกสามปีลึกเลยนะทุกคน ผมจะบอกไว้เลยอ่าต่อไปเหรียญที่สองครับปีกเครื่องบินเหมือนกัน ปีกเครื่องบินเหมือนกันเลย นี่ครับ เลข อะไรเนี่ย เก้าหกเก้าหนึ่ง นะครับสวยมากแทบจะไม่ต้องส่องเลยนะครับรุ่นนี้ปีกเครื่องบินเหมือนกันครับ ต่อไปครับ นี่ก็ปีกเครื่องบินนะครับปีกเครื่องบินลงยาแดง นะครับรายการที่สิบเจ็ด นี่ เลขแปดสาม โคตรสวยทุกคนมีเก็บหรือยังครับปีหกสามนะทุกคนปีลึกนะ เออปีค่อนข้างจะลึกนะสามปีเอง <laughs> นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงลงยาราชาวดี ใช่ไหม สองแปดหก นะครับเนื้อทองแดงครับ ลงยา สามสีลงยาจีวรลงยาแดงลงยาเขียวเหมือนราชาวดีเลยทุกคน มีเก็บกันหรือยังทุกคน นี่อันนี้เนื้อ เนื้ออะไรเนี่ยเนื้อทองแดงผิวไฟ ลงยาแดงลงยาชมพูลงยาน้ำเงินลงยาจีวร นะครับ นี่เลย ด้านหลังเลขสองสามสามทุกคน นี่ ใครจะแบ่งแบ่งได้นะครับเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับค่าส่งห้าสิบนะเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกเหรียญเลยชอบเหรียญไหนทักมาศูนย์ แปด สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก เจ็ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอง นะครับปีหกสาม ต่อไปเป็นเนื้อ ทองฝาบาท รายการที่สิบสี่นี่ ลงยาซุ้มแดงกนกม่วงพื้นน้ำเงินลงยาจีวรนะครับ ปีหกสามนะทุกคน จำไว้เลยนะครับถ้าเป็นลงท้ายด้วยเก้าเก้านะครับก็เริ่มตั้งแต่ปีหกสาม นะครับปีหกสี่ก็ร้อยปี ปีหกห้าก็ร้อยหนึ่งปีนะครับ ปีหกหกก็ร้อยสองปี อ่าประมาณนี้ สามศูนย์เจ็ดนะครับเลขนี้ อ่า เนี่ยรุ่นนี้ผมมีเก็บอยู่ประมาณสิบกว่าเหรียญนะทุกคนอ่ะเรามาดูเหรียญต่อไป เหรียญนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้าทองแดงลมดำลงยา เลขห้าสองศูนย์ นี่ทองแดงลมดำ นี่ครับ แต่ลงยารุ่นนี้สีไม่สดนะทุกคน ยาเนี่ย ยาเนี่ยสีไม่สดนะครับเดี๋ยวส่องดู สีถือว่า ไม่สดนะ อ่ะเรามาดูกัน ดูให้รักดูให้ชอบก่อนนะทุกคน สีไม่ค่อยสดนะครับ ลงยารุ่นนี้นะ แต่พระค่อนข้างจะสวยนะครับด้านหลังนี่สวยมาก นี่ ด้านหลังนี่ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับฟันเสือนี่โอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยทุกคน ปีหกสาม นะครับรุ่นนี้ โอเคมา อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจศูนย์ แปด สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก เจ็ด นะครับนี่ก็เป็นเนื้อ เนื้อทองแดงลมดำเหมือนกัน เลขอะไรวะเนี่ยหนึ่งศูนย์แปดแปด นะครับ รุ่นนี้จมูกโดนเกือบทุกเกือบทุกเหรียญนะทุกคนจะจมูกไม่โด่งนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งทุกคนทองแดงลมดำเหมือนกันทุกคน ทั้งที่นอนกล่องนะพระนอนกล่องนะครับ พิมพ์น่าจะไม่คมนะ อ่าเดี๋ยวนี้จมูก ค่อนข้างจะโด่งนิดนึง นี่ทองแดงลมดำเหมือนกัน เลขอะไรเนี่ย แปดสามสาม นะครับ ท่านใดสนใจ ศูนย์ แปด สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก เจ็ด นะครับ อ่ะ มาดูสองเหรียญสุดท้ายทุกคน ใครมีเก็บรุ่นนี้บ้างครับ นี่ ตรงนี้เนื้อ ทองแดงผิวไฟ ลงยาโอ้โหโคตรเต็มเลยมาดูเสือดีกว่าทุกคน เสือนี่มีทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ย นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสามด้านหน้าสาม ด้านหลังหนึ่งเป็นสี่ เสือสี่ตัว นะครับรุ่นนี้เสือสี่ตัวเลขสามเก้า ดูยันหน่อยทุกคน เสือสวยๆเลยทุกคน เสือสวยมากนะครับรุ่นนี้ เสือสวยจริงครับตัวนี้ นี่ นี่หลวงปู่ หลวงปู่ก็ สู่สวรรคาลัยแล้วนะครับก็ ไม่มีอะไรจะพูดนะ อ่ะต่อไปมาดูเหรียญสุดท้ายครับ ทองแดงลมดำอีกแล้วทุกคน โอ้โหทองแดงลมดำนี่เยอะจัด นี่ใครจะไปรู้อนาคตข้างหน้าทุกคน นี่กล่องก็จะประมาณนี้นะครับนี่พศจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงเอ่อด้านหลังนะทุกคนนี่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 พศ ปีสองห้าหกสามนะครับ เทพพิทักษ์พยัคฆ์เก้าเก้านะครับชื่อรุ่นนี้ ต่อโค้ดพอพาน ประมาณนี้ทุกคน อ่า โอเคนะครับประมาณนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ